มานะ ครับผม อยู่ที่อ่าวยางครับผม อ่าวยางจังหวัดจันทบุรีน่าจะอยู่อำเภอแหลมสิงห์มั้ยฮะ เนี่ยครับ สวยงามมากเลยฮะ เนี่ยลองดูกล้องไปนี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะพอเรียบๆนะ ดีมากเลยฮะ เดินมาค่อยๆเดินมาก็ได้นะฮะ โอ้นี่ อุ้ยอันตรายนะอันนี้มีหินด้วยนะมีมีกระเบื้อง มีแก้วเนี่ย มีปูด้วยนะ เห็นไหมนะฝั่งนู้นน่ะเกาะ อันนั้นเกาะนมสาวครับ ผมไม่เกาะอ่ะผมดูดนมสาวไม่ใช่ผมเล่นนะฮะขอโทษเกาะนมสาวครับผม จะมีเกาะแมวเกาะหนู อ่าเกาะหนูอยู่ตรงไหนไม่รู้แหละอันนี้เกาะนมสาวนู่นเกาะคนนี้เกาะหนูเห็นน่ะคล้ายๆหนูเลยเห็นน่ะ นั่นแหละอันนี้เกาะนมสาวครับ อ่าวยางจันทบุรีครับผม แก้ว